สวัสดีครับ ปีนี้เราจะเห็นว่ามีข่าวของทหารอเมริกันมาฝึกร่วมกับทหารไทยอยู่บ่อยครั้งเลยทีเดียวครับ เป็นต้นว่า คอบราโก ระหว่างทหารไทยกับกองกำลังภาคพื้นอินโดแปซิฟิกสหรัฐอเมริกา ตามวงรอบปฏิทินเป็นประจำทุกปี ซึ่งปีนี้มีทั้งหมด เจ็ด ประเทศด้วยกันเข้าร่วมฝึก การฝึกระหว่างทหารจากกรมรบพิเศษที่ สาม ของกองทัพบกไทย และรบพิเศษกรีนแบเล่ของกองทัพบกสหรัฐอเมริกา รวมถึงการฝึกผสมรหัสหนุมานการเดียน สองศูนย์สองสอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบห้า มีนา หกสิบห้า นี้ โดยกองทัพบกภาคที่ หนึ่ง และภาคที่ สี่ ศูนย์การทหารปืนใหญ่ ศูนย์การบินทหารบก กรมสรรพาวุธทหารบก และกรมวิทยาศาสตร์ทหารบก เข้าร่วมในการฝึกร่วมกับกองทัพบกสหรัฐ เรียกได้ว่าทหารไทยกับทหารอเมริกันรู้จักมักคุ้นในแนวยุทธวิธีทางทหารกันเป็นอย่างดี ดังนั้นเนื่องในวันภาษาไทยปีที่ผ่านมา ทางเพจ US Army Pacific ก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอของบรรดาทหารสหรัฐอเมริกา จากกองกำลังรักษาความปลอดภัยที่ ห้า จากฐานทัพเรือสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ซึ่งทหารสหรัฐได้อัดคลิปทดสอบพูดภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม เพื่อเป็นเกียรติแก่พันธมิตร โดยให้ทหารแนะนำตัวเอง บอกชื่อ และบอกว่ามาจากรัฐไหนของสหรัฐ และก็สุดท้ายพูดความรู้สึกดีใจที่ได้มาฝึกในประเทศไทย เพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์และแสดงมิตรภาพ โดยขึ้นแท็กไว้ว่าวันภาษาไทยแห่งชาติ ท่านใดสนใจแอดมินจะแปะลิงก์วิดีโอไว้ใต้ช่อง ซึ่งก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ
Now, in recognition of National Thai Language Day, we thought it'd be fun to have our
ผมชื่อแมนนูเอลครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อแอนเดอร์สันครับ
เอาละครับ ตอนนี้เรามาฟังคอมเมนต์ต่างๆ จากไทยและต่างชาติว่าเมื่อดูคลิปนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เริ่มที่คอมเมนต์แรกเป็นชาวต่างชาติพูดว่า ฉันรักวิดีโอนี้เลยแซม มันดูตลกดี นับถือพวกคุณทุกคนที่ต่างก็พยายามเต็มที่ คอมเมนต์ต่อมาเป็นคนไทยที่อาศัยที่สหรัฐพูดไว้ว่า ถ้าต้องการหมายถึงประเทศชาติต้องออกเสียงว่าประเทศ เช่น ประเทศไทย ประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ถ้าต้องการหมายถึงรัฐหรือจังหวัดให้พูดว่ารัฐ เช่น ผมมาจากรัฐแคลิฟอร์เนีย ไม่ใช่ประเทศแคลิฟอร์เนีย หวังว่าคอมเมนต์นี้จะช่วยคุณได้นะ ซึ่งคนไทยต่อมาก็มาตอบเมนต์นี้แบบขำๆว่า ก็พี่เขาเล่นพูดประเทศทั้งหมดเลยนี่ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาคนไทยพูดแบบขำๆว่าแคลิฟอร์เนียและฟลอริดาเป็นรัฐนะ ไม่ใช่ประเทศ คอมเมนต์ต่อมาเป็นคนไทยมาพูดชมไว้ว่าขอบคุณที่พวกคุณพยายามพูดไทยและพูดได้น่ารักมากเลย เช่นเดียวกับคนไทยต่อมาที่พูดว่ารักพวกคุณทุกคนเลยที่พยายามพูดภาษาไทย และทำนองเดียวกันกับคนไทยต่อมาก็ได้มาอธิบายคำศัพท์แบบจริงจังไว้ว่ามันไม่ถูกนะ การออกเสียงว่าประเทศจะหมายถึงประเทศชาติ ส่วนแคลิฟอร์เนียและฟลอริดาไม่ใช่ประเทศต้องออกเสียงว่ารัฐ ดังนั้นต้องพูดว่าผมมาจากรัฐแคลิฟอร์เนียหรือรัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ แต่ก็เยี่ยมแล้วล่ะที่ต่างก็พยายามพูดออกมา คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวต่างชาติมาถามว่า SFAB ไปประเทศไทยด้วยเหรอครับ ไม่เคยรู้เลย อิจฉาจัง ผมอยากไปด้วย คนไทยคนต่อมาก็มาพูดชมเชยไว้ว่า อ่า รักเลย ขอบคุณนะ ฉันรู้ว่าภาษาไทยไม่ง่ายสำหรับพวกคุณ พวกคุณทำได้ดีมากแล้ว คอมเมนต์ต่อมาก็มาพูดคล้ายๆกันว่า น่ารัก น่ารักมาก ทำได้ดีมากเลย และหลายคนก็ส่งสติกเกอร์ให้เป็นกำลังใจเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์ต่อมาพูดด้วยว่าเก่งนะเนี่ย หรือแม้แต่บางคนก็พูดว่าเห็นแล้วอยากไปอยู่อเมริกาเลยครับ คอมเมนต์คนไทยต่อมาพูดไว้ว่าก็แค่พูดออกมาเลย ฉันรู้ว่าพวกคุณมีความพยายามทำเต็มที่แล้ว นี่ก็ดีมากแล้ว มาที่คอมเมนต์ต่อมาพูดว่าดูแล้วอยากจะสมัครไปเป็นทหารอเมริกาเลย คอมเมนต์อื่นๆต่อมาก็พูดไว้คล้ายๆกันว่าพวกเขาน่ารักมาก ทำได้ดีมากทุกคนเลย หรือแม้แต่บอกว่าขอคารวะในความพยายามเลย เป็นวิดีโอที่ดีมาก ประเทศไทยยินดีต้อนรับ คอมเมนต์ต่อมาพูดว่าฉันรักทหารอเมริกัน และคนต่อมาเช่นเดียวกัน พูดว่ารักทุกคนเลย ทำได้เยี่ยมมาก คอมเมนต์ต่อมาพูดว่าน่ารักตรงที่ความพยายามของพวกเขานี่แหละ และคอมเมนต์ต่อมาที่บอกว่ามันเป็นวิดีโอที่น่ารักมากจนฉันหัวเราะไม่หยุดเลย และมาที่คอมเมนต์สุดท้ายแล้วกันครับ เป็นคนไทยที่อาศัยที่ประเทศอังกฤษพูดว่ามันดูขำขันในทางที่ดี และทั้งหมดนี้ก็คือเสียงตอบรับและความคิดเห็นจากทั้งคนไทยและต่างชาติที่ต่างก็ชื่นชอบวิดีโอนี้มากมาย แม้ว่าจะดูตลกขบขัน แต่ก็เห็นถึงความตั้งใจและความพยายามพูดภาษาไทยอย่างเต็มที่เพื่อให้ออกมาดีที่สุด สำหรับแอดมินหลังดูคลิปนี้แล้วก็รู้สึกขำขันและก็ภาคภูมิใจในภาษาไทยของเราที่ชาวต่างชาติหลายๆประเทศเปิดเป็นวิชาที่เรียนและสอนกันในมหาวิทยาลัย รวมถึงวัฒนธรรมต่างๆที่เรามีอยู่ที่คนต่างชาติก็รักและชื่นชอบเช่นกัน และท่านผู้ชมนะครับ เห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง บอกกันได้นะครับ ขอขอบคุณทุกการไลค์ทุกการติดตามที่ผ่านมา ถ้าชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ฟังอีกเรื่อยๆ และถ้าเห็นว่ามีประโยชน์อยากช่วยแชร์คลิปก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ